วันนี้จะมารีวิวการกดติดตามหรือ Subscribe ใน Channel Review-man นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาปั้ง กดติดตามตรงนี้นี่ปึ้ง แล้วก็กดรูประฆังตรงนี้ปึ้งให้เป็นสีเข้มแบบนี้นะครับสำหรับในคอมพิวเตอร์ทำตามนี้เลยครับ
รีวิวแมน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิว Finding Dory Swimming Dory อันนี้ก็เป็นของเล่นหนึ่งในซีรีส์ของ Robo Fish นะครับ นี่เขียนไว้นี่ไหม Robo Fish หรือปลาหุ่นยนต์ประมาณนี้ แต่ว่าซีรีส์นี้เขาทำเอามาจาก ตัวดอรี่จากหนังเรื่อง Finding Dory ที่เพิ่งฉายในโรงภาพยนตร์ไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ไปดูกันมาหรือยังเอ่ย นี่ด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้นะครับ มีถ่านแถมมาให้3ก้อน นะ ปึ๊บเขาบอกวิธีการเล่นเห็นไหม Tap tap to wake up me ก็คือเคาะก๊อกก๊อกเพื่อปลุก ให้ตื่นนะครับ Swim in all direction ก็คือเขาจะว่ายไปตามทิศทางของเขา ในทุกๆทิศทาง all direction นะครับ มาดูด้านข้าง Finding Dory Disney Pixar ปึ๊บด้านหลังเขาก็จะบอกว่าในซีรีส์นี้หรือในเซตนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย ปึ๊บ Dory Nemo Marlin แล้วก็ บารี่นะอันนี้เขาเรียกว่าบารี่ไม่รู้นะหรือไบเล่หรือยังไง <laughs> นะยังไม่ได้ดูเลยแล้วก็อันนี้มีเป็นเซต เป็นส่วนน้ำประมาณนั้นเป็น play set เนี่ยเป็นร่องๆอย่างเงี้ยไปปล่อยให้เขาว่ายได้ นะ มาลองแกะกันดีกว่า ครั้งนี้เรามาเล่นของนอกกระแสเซนไตกระแสโทคุกันบ้าง มาเป็นกระแส movie กันบ้างนะ มีคู่มือด้วย ออกมาตรงนี้แล้ว ทัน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  ไหนมาดูคู่มือสิ ใส่ถ่านตรงตูดเปิดตูดออกมาแล้วก็ใส่ถ่าน3ก้อนเรียงลงไป โอเค ได้ถ่านมาแล้ว3ก้อน และตัวดอรี่ วู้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  มาดูตัวดอรี่กัน นะ นี่ ทำเหมือนมากเลยเห็นเปล่าเหมือนในการ์ตูนมากเลย ใครจะไปดูก็อย่าว้าย ทำไมอยู่ๆดิ้นนะ <laughs> ใครจะไปดูก็อย่าลืมดูภาษาไทยนะครับภาคไทยดีมากบอกเลยดีมากตั้งแต่ภาคแรกละเพราะงั้นภาคนี้ก็ต้องดีมากเหมือนกัน อ้าวเขามีฐานให้อยู่แล้วเหรอ ประตูประถังเราก็นึกว่าไม่มี ไม่น่ารีบแกะออกมาเลย นี่ตรงนี้ก็เป็นเหมือน ยางนะเหมือนยาง แต่ตรงนี้เป็นพลาสติกได้ อยู่ๆก็ดิ้นเฉยเลยตกกระจาย ประชาสัมพันธ์นิดนึงรีวิวมา 1.5 อย่าลืมไปชมกันนะครับตอนที่2ฉายไปแล้วนะฮะ อันดิ้นอีกแล้วสงสัยอยากลงน้ำแล้ว นี่เราต้องมีอุปกรณ์การเล่นด้วยจริงๆเขาจะมีอีกแพ็กเกจหนึ่งนะที่เป็นแพ็กเกจแถมพร้อมกับ ตัว โหลใส่น้ำได้เหมือนเป็นแก้วถ้วย น้ำกาแฟถ้วยชงกาแฟอะไรพวกนี้มั้ง ที่มันมีในหนังอะนะแต่ว่าพี่รีวิวแมนไม่ได้ซื้อแพ็กเกจนั้นมาก็ซื้อเป็นตัวดอรี่แล้วก็ซื้อ โหลแยกมาต่างหากก็จะราคาถูกกว่านะครับแต่ถ้าใครอยากได้แบบเหมือนในหนังอะเป็นอุปกรณ์เหมือนในหนังเลยก็ซื้อเซตนั้นก็จะแพงกว่าประมาณ 200-300 นะครับ มาลองเล่นกันดีกว่า <laughs> ปล่อยลงไปเลยปะเนี่ยแล้วยังไงเอากล้องขึ้นอีกหน่อยเดียว อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe กันด้วยนะครับจะได้รอดูคลิปใหม่ๆกันด้วยกันนะ อุ้ยขอโทษครับปล่อยลงไปเลยนะ ปล่อย <laughs> อย่าเพิ่งดิ้นดิ ปล่อยแล้วนะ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  ว่าอย่าเลยว่าอย่าเลย โอ้สงสัยจะเล็กไปนะเนี่ยโหลเนี่ย ว่ายมาแล้วว่ายมาแล้ว สวัสดีดอรี่ ดอรี่หยุดหายใจแล้วเขาบอกว่าเคาะเป้งๆแล้วเขาจะฟื้นจริงไหมลองดูนะ ไม่เห็นฟื้นเลย ลองดูอีกที อ๋อฟื้นแล้วฟื้นแล้วอ๋อต้องเคาะ ตรงใกล้ๆหน้าเขา นะฮะเมื่อกี้เคาะไกลไปเขาก็เลยไม่ฟื้น นะครับลูกเล่นก็ประมาณนี้แหละก็คือ ดูเพลินๆไม่มีอะไรมากนะ ดูเขาว่ายน้ำไปเพลินๆแค่นั้นแหละนะดอรี่ สำหรับแฟน แอนิเมชันชุดนี้ก็ แนะนำนะน่าจะชอบนะครับ เขาจะว่ายไปของเขาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ แล้วพอเขาหยุดนิ่งแล้วก็เคาะเพื่อปลุกเขา เดี๋ยวรอเขาหยุดอีกสักรอบหนึ่ง หยุดแล้วหยุดแล้ว เราต้องไปเคาะใกล้ๆเขานะถ้าเคาะตรงนี้เขาจะไม่ตื่นเขาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องเคาะตรงนี้ดูนะ ตื่นแล้วเห็นไหม ถ้าเรามีที่ที่กว้างกว่านี้เขาก็จะว่ายได้กว้างกว่านี้นะ พอดีตรงนี้มันแคบ สวัสดีดอรี่ ฮัลโหล หลับอีกแล้วเหรอตื่นตื่น สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะครับปิ๊ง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 โผล่ตรงนี้อ่ะตื่นลูกตื่น <laughs> อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ตรงนี้นะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆนะ ก็ดูเขาเพลินๆนะเหมือนดูเลี้ยงปลาทองอะไรเงี้ย <laughs> แต่ไม่ต้องให้อาหารนะครับ โอเคสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายตื่นตื่นตื่น